อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหรอยเท้าสัตว์เละเลย ตอนนี้ผมคิดว่าหัวเข่าผมเนี่ยเจ็บมากขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าน้อยลงเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านะอาทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับวันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ลุยฝนมาเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ผมจะลุยฝนบ่อยหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในลำธารแห่งหนึ่งในป่านะครับผมซึ่งน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นเพราะว่าหน้าฝนนะครับผมในหน้าแล้งเนี่ยที่นี่มีน้ำเพียงเล็กน้อยนะครับผมแต่ ในหน้าฝนน้ำจะเยอะแล้วก็ช่วงน้ำป่ามาเนี่ย ลำธารสายนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปตามลำธารเรื่อยๆจนกว่าไปเจอที่พักดีๆหรือทำเลดีๆในการ แคมป์หรือผูกเปลนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ย ไปผูกเปล พักผ่อนในป่าตามสไตล์ของ Kon Dern Tang นะครับผมไปกันเลยครับ น้ำในลำธารสายนี้นะครับในบางจุดเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะครับนี่ เลยหัวเข่าผมมาเลยนะครับนี่ ก็อันตรายไหม ก็ไม่อันตรายนะครับผมกลัวงูเหลือมเหมือนครั้งที่แล้วที่มากับน้องดิดนะครับ โอ้วิ่งกันเตลิดเปิดเปิงเลยนะครับ แล้วก็ลำธารสายนี้ ค่อนข้างจะรกนะครับ ไอ้ลำธารที่มันรกๆเนี่ย มันต้องระวังเรื่องงูนะครับลองดู นี่รกไปหมดเลยนะครับ กิ่งไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ สภาพลำธารแบบนี้หรือสภาพลำห้วยแบบนี้ ผมไม่แนะนำให้เดินกลางคืนนะครับเพราะว่าช่วงที่ฝนตกแบบนี้พวกงูเขียวจะเยอะนะครับแล้วก็งูเห่าหรืองูที่กินกบกินเขียดเป็นอาหารเนี่ยจะเยอะ เวลาฝนตกแบบเนี้ยพวกกบพวกเขียดมันจะออกมาหากินเหมือนกันนะครับ ซึ่งงู ก็จะออกมาหากินกบเขียดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราต้อง ระวังให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการเดินในลำธารในเวลากลางคืนหรือกลางวันก็แล้วแต่ โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยเราอย่าพยายาม ออกจากที่พักนะครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใดๆ แม้กระทั่งบริเวณใกล้ๆที่พักเราก็ต้องระวัง แม้กระทั่งข้างๆเปลเราก็ต้องระวัง ผมเจอเหตุการณ์ที่ว่างูเขียวเนี่ยมาเกาะกิ่งไม้อยู่ใกล้ๆเปลผมมาแล้วนะครับ ก็ดังนั้นเวลาเข้าป่าจะนอนที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็แล้วแต่ควรระวังเอาไว้ด้วยนะครับผมไป บ่นมากแล้วเดี๋ยวรำคาญนั่นอีกนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ผมต้องเดินบนบกแล้วนะครับ เดินตามลำธารไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันรกมาก เดี๋ยวผมมีให้ดู นู่น โอ้ รกจริงๆ นะครับ ถ้าให้มุดได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ มันก็เสี่ยงนะครับผม เสี่ยงงูเขียวอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยขอเดินหลบแล้วก็หาทางลง ในช่วงที่ลำธารโล่งๆนะครับ จะดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็ เริ่มหนาวแล้วนะ เหนื่อยด้วย ผมต้องรีบหา ทำเลให้ เร็วที่สุดนะครับผม แล้วก็ การ หนาวในป่าอย่างนี้นะครับ ไม่ดีนะครับผม เสี่ยงต่ออาการไฮโปเทเมียนะครับ เราต้องหาที่ที่เอาไว้แคมป์แล้วก็ ก่อไฟนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยแตน แตน อุ้ย แตน โอ้ โห แตน กูยังเจ็บโดนคอสองตัว สองทีนะครับ น่าจะเป็นแตนนะครับผม ต่อไม่น่าใช่นะครับ โห ยังเจ็บ เห็นไหมเนี่ย ถลอกนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร โอ้เจอที่พักละ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ ไม่ไหว มันซวยอย่างนี้ ผมลื่นล้มอีกแล้วครับ หัวเข่า ปวดเลย หัวเข่าผมไปกระแทกกับ หินนะครับ ผมคิดว่าผมจะ แคมป์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอไปนั่งพักนั้นก่อน แล้วก็คิดใหม่นะครับ เจ็บหัวเข่ามาก นี่รอยอะไรครับเนี่ย เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นรอยเก้งนะครับ นี่ใหม่ๆเลยนะครับนี่ น่าจะเมื่อวานนะครับนี่ ใหม่ๆเลย ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ แต่ตอนเนี้ย สิ่งที่ผมห่วงคือหัวเข่า ตอนนี้นะครับผมปวดหัวเข่าจัดๆเลยนะครับ ดีนะผมไปไม่ไกลกว่านี้นะครับผม และอีกอย่างผมมาคนเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรอดูอาการสักพักหนึ่งนะครับผม แต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยแล้วนะครับ คือ ถ้าผมจะแคมป์ก็คงจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ จะผูกเปลตรงนี้นะครับ กับตรงนู้นแล้วก็กางฟลายชีตน่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนก่อน ข้างบนตรงนี้ก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่หรือต้นไม้แห้งเลยนะครับ ไม่มีเลยครับมองยันนู่นก็ไม่มีนะครับมีต้นไผ่ แล้วก็จะมีก็มีใหญ่สุดก็ต้นนี้หนึ่งต้นแล้วก็ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับผม ถ้าถามว่าอันตรายไหม80% ปลอดภัยนะครับ 20% ก็ ขึ้นอยู่ที่ชะตากรรมของเรานะครับ แต่ต้นไม้ถ้ามันแบบนี้มันก็คงไม่ได้หักง่ายๆนะครับผม ผมอยากแคมป์ตรงนี้มากเลยนะเพราะว่าทำเลมันดีมากนี่ เห็นไหมครับ ไม่เลย เห็นไหมครับ กว้างมากเลยนะครับ คือถ้าประกอบอาหารนี่คือจะเป็นบริเวณนี้นะครับตรงเถาวัลย์นี้เลยนะครับ ก็ปลูกเปลตรงนี้พอดีเลยนี่ ตรงนี้พอดีเลยนะครับ กางไฟชีต โอ้โหรอยเท้าสัตว์เละเลย โอ้โห เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับนี่ โหเละเลยนี่ เก้งนะครับนี่เก้งแน่นอนนะครับไม่ใช่หมูป่านะครับนี่ รอยเล็กๆนะครับนี่รอยนานแล้วนะครับ ไม่ใช่รอยใหม่ๆน่าจะ ประมาณ3 วันเอ้ยนี่รอยใหม่ๆเลย นี่รอยใหม่ๆเลยนะครับ ไอ้รอยเนี่ยน่าจะเมื่อคืนนะครับนี่ แล้วก็มาเช้านะครับเพราะว่าวันนี้มีฝน ดูจากรอยนะครับโดนฝนถ้าไม่โดนฝนรอยจะชัดกว่านี้นะครับนี่ ผมกลัวพรุ่งนี้มันจะเจ็บหนักกว่านี้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ จัดการเรื่อง ที่พักก่อนเนาะ ถึงไงผมก็ต้อง นอนค้างที่นี่ดูอาการตัวเองก่อน ตอนนี้ผมคิดว่าหัวเข่าผมเนี่ยเจ็บมากขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าน้อยลงเลยนะครับ ผมคิดว่าผมจะกลับบ้านก่อนที่มันจะเจ็บมากกว่านี้ดีหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้เอาพวกน้ำมันมวยมาด้วยนะครับผม ก็นี่คือความผิดพลาดที่ เข้าป่านะครับ ผมเอาไฟแช็กมาเอาอาหารมาพร้อม แต่ว่าไฟแช็กผมเนี่ย เดี๋ยวสักครู่ครับ ไฟแช็กผม เอาโหตาย นี่เปียก2อันเลยนี่เอามา2อันนะครับ คือเอามา2อันเก็บในที่เดียวก็ไม่ควรนะครับผมเข้าป่า แต่ว่าไม่เป็นไรผมมีแท่งแมกนีเซียมอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ แท่งแมกนีเซียมเนี่ยผมไม่เคยเอาออกจากกระเป๋าเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมเข้าป่าเนี่ย ผมจะเช็คตลอดนะครับผม ผมขอนั่งพัก ทำใจสัก พักหนึ่งแล้วก็ผมจะออก Kon Dern Tang กลับบ้านนะครับ ก็ ป่าที่ผมเข้ามาก็ยังไม่ถือว่าลึกเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเดินออกไปก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่จากรถผมนะครับ หลายๆคนก็ถามว่า ไม่กลัวรถหายเหรอ ก็กลัวไหม ก็กลัวนะครับ แต่ว่าผมไม่มีทางเลือกนะครับผม ถ้าจะให้เดินมา จากบ้านมาถึง จุดที่เราสามารถหาธรรมชาติสวยๆให้พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาดูได้เนี่ย มันจะต้องเดินใช้เวลาประมาณ ครึ่งวันหรือไม่ก็เกือบครึ่งวัน ถ้ารีบๆหน่อยก็เกือบครึ่งวันนะครับ ถ้าเดินเรื่อยๆก็ สมมุติว่าเดินแต่7 โมงเช้าอาจจะมาถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ มันไกลมากนะครับผม เราเลยต้องขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาในทางแบบทางเก่าอะนะครับ แล้วก็จนมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้เราก็เดินเท้าไปนะครับผม ก็ที่นี่ธรรมชาติก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้าพี่ๆเพื่อน อยากสนับสนุนพวกเราหรือไม่ก็ผมไม่ก็น้องๆคนไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์อะไรก็ได้ แค่นั้นก็ได้นะครับผม แต่ถ้าผมมีเวลาผมก็จะตอบให้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์มานานมากแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสใน ครั้งนี้บอกไปเลยนะครับว่า ผม ขออภัยจริงๆนะครับผม ก่อนกลับผม ขอกินอะไรสักอย่างรองท้องก่อนนะครับ ผมทั้งหิวทั้งหนาวเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเสื้อด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่สบายเอานะครับ ในหน้าฝนแบบนี้นะครับ ถ้าใครเดินป่านะครับถ้ามีเตาแก๊สแบบพกพาแบบนี้ได้ก็จะดีนะครับนี่ นะครับผมเพราะว่าการก่อไฟในป่าในหน้าฝนหรือไม่ก็ในช่วงที่ฝนตกหนักๆแบบนี้ จะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับต้องใช้ความใจเย็นค่อนข้างสูงนะครับผมดังนั้นถ้า ฉุกเฉินปุ๊บ เราใช้แบบเตาแก๊สพกพาแบบนี้ จะเร็วแล้วก็ว่องไวนะครับผมมันอาจจะให้ความอบอุ่นอะไรกับเราได้ไม่มากหรอกแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราหนาวจะจัดอย่างเงี้ย เราจะก่อไฟอ่ะ มันคือเคยเจออาการหนาวสั่นไหมครับแบบหนาวสั่นเลยอ่ะ เราจะแบบว่าก่อไฟปุ๊บปั๊บมันไม่ทันนะครับผมมันอาจจะช็อกเราจะช็อกก่อนที่ไฟจะติดได้นะครับดังนั้นถ้ามีแก๊สพกพาแบบนี้เราสามารถต้มน้ำ ได้เลยนะครับรอให้น้ำเนี่ยเดือด แล้วก็สามารถที่เอามาดื่มเพื่อคลายหนาวได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำ ที่ผมอยากจะให้หลายๆคนได้รู้นะครับไม่ใช่ว่าเข้าป่านี่เราจะก่อไฟได้ง่ายๆในทุกฤดูเลยไม่ใช่แต่ถ้าในฤดูหนาวกับฤดูแล้งเนี่ย อันนี้ไม่เป็นไรอันนั้นก่อไฟง่ายนะครับมีโอกาสที่เราจะหนาวเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับผม แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยแต่กลางคืนเนี่ย มันจะ หนาวง่ายโอเคเราก่อไฟได้ง่ายเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าหน้าฝนไม่ใช่นะครับทั้งเปียกทั้งฝนทั้งชื้นแฉะทั้งหนาวบวกกันนะคือครบองค์ประกอบเลยนะครับนั่นคือฆ่าชีวิตเราได้ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะรอให้น้ำเดือดแล้วก็ผมจะ ทานโจ๊กนะครับผมแล้วก็ค่อยเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะเวลายังเหลือเยอะนะครับผม มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเข้าป่าในหน้าฝนนะครับแล้วเจอน้ำแบบท่วมมาแบบจะขุ่นหรือไม่ขุ่นก็แล้วแต่น้ำในป่านะครับผมเอาแบบกรณีขุ่นก่อนแล้วกันนะครับในแบบว่าน้ำป่ามาขุ่นแบบขุ่นช็อกโกแลตเลยนะครับเราเอามานำมาต้มแบบนี้นะครับ ก็ไม่เดือดเลยนะครับสักประมาณให้มันเดือดผุดๆประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ดับไฟรอ ปิดฝารอให้มันตกตะกอนนะครับ ถ้ามันเดือดขนาดนั้นแล้วเรารอประมาณ5 ถึง 10 นาทีเนี่ย ตะกอนทั้งหมดฝุ่นทั้งหมดในน้ำเนี่ยจะตกตะกอนหมดเลยแล้วเราก็หาภาชนะที่มันสะอาดแล้วก็เทแบ่งออกไปแล้วก็เทไอ้ก้นมันที่มันมีแต่ฝุ่นออกไปนะครับ นั่นเป็นการกรองน้ำโดยใช้ความร้อนนะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับผม ก็ถ้ามีวิธีอื่นดีกว่านี้ไหมก็เท่าที่ผมรู้ก็ ไม่มีนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำผมก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดแก๊สแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องรีบออกจากป่าก่อนค่ำนะครับวันนี้ อันตรายนะครับ เวลาล้างภาชนะใช้น้ำร้อนล้างเลยก็ดีนะครับ ตอนนี้โจ๊กผมก็ สุกแล้วนะครับ ร้อนร้อน ผมรู้แล้ว เก้งมันมากินอะไรนี่ มะกอกเกลื่อนนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ก็กินได้เหมือนกันนะครับจิ้มน้ำพริกทานนะครับมันจะรสชาติจะ ฝาด อมเปรี้ยวนะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับผม อุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับได้โจ๊กถ้วยหนึ่ง ดีที่วันนี้ผมเนี่ย มาไวนะครับถ้ามาแบบว่าค่ำๆแบบมาถึงที่นี่ค่ำๆนะผมออกไปก็มืดนะครับผม แต่ตอนนี้เพิ่งจะ เที่ยงเองนะครับ แต่ฟ้านี่ครึ้มเลยนะครับผม คืนนี้ฝนน่าจะตกอีกนะครับ ตอนนี้ผมทานโจ๊กเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมกำลังดื่มน้ำอุ่นนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็คงไม่ได้นอนค้างในป่าให้พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาได้ชมกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมต้องกลับก่อน เดี๋ยวถ้าหัวเข่าผมหายเมื่อไหร่ ผมจะมาทำที่พักตรงนี้นะครับ ก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากพี่เพื่อนท่านใหม่ๆคนใหม่ๆ ที่เข้ามาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็ ถ้าชอบก็กดติดตาม ถ้าชอบมากๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำเลตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับนี่ คืออย่างที่ผมได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกนะครับสวยมาก ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเป็นมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับต้องขอไปด้วยจริงๆนะครับคลิปนี้